เครื่องวัดค่าความเป็นกรดด่าง ความต่างศักย์ไฟฟ้า และปริมาณไอออนแบบภาคสนามรุ่น HI98191 เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ที่กำลังมองหาเครื่องวัดค่าแบบกันน้ำ ประสิทธิภาพการทำงานเหมือนเครื่องแบบตั้งโต๊ะ แต่สะดวกในการนำไปใช้แบบภาคสนาม การออกแบบและการผลิตเป็นไปตามมาตรฐาน HI98191 สามารถวัดค่าตัวอย่างในห้องปฏิบัติการ การวัดค่าความเป็นกรดด่างที่บริเวณหน้างาน ตัวเครื่องมาพร้อมหัววัดค่าความเป็นกรดด่างแบบ Combination อิเล็กโทรไลต์จะเป็นแบบเจล มีเซ็นเซอร์อุณหภูมิภายในตัว ตัวหัววัดทำมาจากไทเทเนียม ซึ่งมีความทนทานต่อสารเคมีที่มีฤทธิ์กัดกร่อน อย่างเช่น งานชุบโลหะ บริเวณปลายเซ็นเซอร์เป็นแบบเรียบ เครื่องมีหน้าจอแสดงผลแบบ Backlight LCD ขนาดใหญ่ มีปุ่มกดสำหรับการสอบเทียบ การตั้งค่า ข้อมูลการสอบเทียบล่าสุดหรือ JLP และฟังก์ชันช่วยเหลือ การบันทึกข้อมูลสามารถทำได้ง่าย โดยกดปุ่มล็อก และสามารถส่งผ่านข้อมูลที่บันทึกผ่านคอมพิวเตอร์ได้อีกด้วย HI98191 เป็นเครื่องวัดแบบกันน้ำ วัดค่าความเป็นกรดด่าง ความต่างศักย์ไฟฟ้า และปริมาณไอออน มาพร้อมฟังก์ชัน Cal Check ซึ่งจะบ่งบอกถึงประสิทธิภาพการทำงานของหัววัดในขณะการใช้งาน เครื่องจะมีข้อความเตือนผู้ใช้งานจากค่าศักย์ไฟฟ้าที่เปลี่ยนไป เช่น หัววัดสกปรก หรือน้ำยาสาหร่ายมาตรฐานมีการปนเปื้อน โดยสถานะจะแสดงบริเวณหน้าจอขณะวัด ฟังก์ชัน Cal Check นี้จะทำให้ผู้ใช้งานมั่นใจในความถูกต้องของการวัดค่ามากยิ่งขึ้น และความน่าเชื่อถือของผลการสอบเทียบ โดยกดปุ่ม Cal เครื่องจะทำการสอบเทียบแบบอัตโนมัติ ข้อมูลการสอบเทียบจะถูกบันทึกลงในตัวเครื่องทันทีหลังจากทำการสอบเทียบเสร็จสิ้น สามารถเรียกดูข้อมูลเพียงกดปุ่ม JLP ค่ะ ข้อมูล JLP แสดงข้อมูลการสอบเทียบครั้งล่าสุด วันและเวลาที่ทำการสอบเทียบ แสดงวันหมดอายุของการสอบเทียบ ค่า Offset และเปอร์เซ็นต์ slope ข้อมูล JLP และข้อมูลการวัดที่บันทึกไว้จะถูกเก็บไว้ในตัวเครื่อง สามารถดึงข้อมูลที่บันทึกไว้มาทำรายงานได้ หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมของเครื่องรุ่น HI98191 สามารถติดต่อสอบถามหรือเข้าชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ www.hannathai.com อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องทาง YouTube และ Facebook ของเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ ขอบคุณค่ะ